ตรงนี้ไม่เคยได้เลย เนี่ย อุ้ย ไม่เห็นไม่เคยได้เลยมัน เหลือบเห็นข้าวเราไหม โอ้อันนี้ก็หายไปเลยนะข้าว เหนียวเลย แห้งแห้ง ไปได้เปล่า นี่สูงอย่างเดียวไม่ออก ดูดิ สูงไม่ออกรวง
ออก
ตรงเมื่อกี้สูงไม่ออกต้องโดนแดด เฮ้ยออกแล้วไอ้ตรงใต้ต้นสักออกมาแล้วนะ ขอไปดูพวกต้นเล็กๆหน่อย ถ้าต้นเล็กออกก็คือ โอเคเรียบร้อยไม่มีเต้า นี่ ขับไปดูเลย ไม่มีคลิปเปิด ออกมาแล้ว เล็กๆ ไม่มีเต้าปีนี้ ออกเลย <laughs> ดูดิ
เหลือง
นี่ อันเล็กอันน้อย นี่ดูลุงสาร ลุงสารเขามาแต่งหน้า ออกหมดแล้ว ออกแล้ว
แน่นลำไปทั้งวัน
หรือเปล่า แต่ไม่รู้ แต่มันออกไง เออ ทำไมเราเหลืองเขาเขียววะ
หน้าไม่หรอก กูดีได้เหลืองอ่ะ
โอ๊ย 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 โอ้โห
โอ้
โอ้โห ชิด เจ็บดิ ทะลุเลยอะ ตอเฟืองนี่ไม่ธรรมดานะ คมนะ ออกแล้ว แต่มันไม่สูง ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาสูงกันหมด ข้าวเราไม่สูง ไอ้ตรงนี้หญ้า พูดถึงตรงอื่นมันออก นี่หญ้า เธอ ไม่ใช่ข้าว ข้าวอยู่ตรงกลาง อุ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะ โอ้ย มาจากไหน มาจากไหนวะ เอ้ย เอ้ย โอ้ มาจากไหน
ถ่ายกล้องไว้
กล้องอยู่ กล้องน่าจะเปิดอยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ้วนด้วย
อุ้ย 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 โอ้ กล้องเปิดอยู่นะ หลุดบนฝั่งครับ โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวเลย พอดีผมขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ไม่คิดว่า ก็ตีไปสุ่มๆ กันนะ มาเฉยเลย อือหือ ดูดิ เลือดอาบเลย เลือดอาบนี่สงสัยโดน
ตานั่นน่ะ
โยนมั้ง หรือว่าเหยื่อเข้าข้างแก้มนี่แหละ นะครับ นี่ ผลงานอีกแล้ว กบยาง น้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีดำ นี่ใสสวยอีกแล้ว ฝากผลงานด้วยครับผม